เขาชงตัวเอง
อารมณ์ดีแต่เช้า
หวย
เต้ยกำลังผวนอยู่ใช่ไหม
โดนหวยกินแน่ๆเลย น้องออกดอกเหมือนน้องโกรธใครมาคะ
คืออันเนี้ยคือทุกคนจะต้องคิดว่าเป็นดอกไม้ปลอมมิ้น
น้อง มันคือดอกไม้จริ
มันดอกไม้จริง มีผึ้งด้วย
ง น้องเพิ่งคลอดตอนตี 5น่ารักมาก ตั้งชื่อให้น้องดีกว่า